มันไม่ลบด้วยอ่ะ ไอ้ห่าเอ้ยเขาจะเหยียบปวดตีนมึงอยู่แล้ว
เออ
โอ้โหมึง
ไป
ลำเลยมึงไม่ต้องกลัวมันมันกระโดดใส่มึงมึงก็ตีมันเลยมันจะได้เข็ด เออมึงลำมันเลยเดี๋ยวกูยังไม่ทันได้ภาพเลยนี่ แล้วละกล้องกู
ลองโดนตามันนะ
มึง
ตี
ตีขามันอย่าไปตีหัวตีนั่นมันตีขามัน
โดนตา มึงก็ไปแตะล่อเล่นกับมันอ่ะมึงจะไปล่อเล่นกับมันดิ
มึงก็ตีมันตีมันตีขามันดิ
สู้กับแพะ
ตีขามันดิ โอ้ยตีขามันเลยไปเลยเออนั่นเข้าไปมึงก็เดินเข้าไปมึงอย่ากลัวมันไหมถ้ามึงกลัวมันมันก็สู่มึงเนี่ย เออนั่นแหละไปเลยมึงตีมันเดี๋ยวมันก็ไป
เออไม่วิ่งด้วยเลย
เออเอาเลย
เรื่องมันห้าวไม่ได้ออกมาเล่นนอกคอก
เอา
ยิ่งถอยหนียิ่งไปอีกอะ
เฮ้ย ไม้ยาวๆไม้ยาวๆ หาไม้ยาวๆไม้ยาวๆไม้น้อยๆอ่ะไม้ยาวๆไม้น้อยๆแล้วตีขามาเลย มันจะได้ไม่พยศมึงไง
ไป
มึงก็รับมันถูก กูก็กลัวมันคือกันเลย
ไปครับครับ
เอาไป เออไปเลยทีนี้พอมันไปแล้วมึงก็วิ่งตามตีตูดมันนั่นน่ะ
ไป
มันจะได้ไป
ครับ ครับ เฮ้ย นี่
โอ้มันเก่งเลยมันเก่งนะเนี่ยมันเก่งนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ลูกล่อมันไป
โอ้ มันก็กลัวมันเลย
เฮ้ย
มันก็ตีมาเลยถ้ามันมาวิ่งมาเราหลบไม่ทันนะ
ไป ไปตีอย่ามาเดินอย่ามาเดินอย่ามาเดินไป
ตีเลยมึงก็ตีขามันนั่นน่ะตีขามันเลยมันไป
อย่ามาเดิน
ไอ้แมวนี่หายแล้วเลย
เดี๋ยวหอบมึงเดี๋ยวมันหอบมึงช็อกตายแน่ เอาเชือกมาล็อกคอล่างไว้ แต่มันจะหอบมันจะช็อก
หนูว่าปล่อยมันเถอะ ปล่อยมันเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่
มันดูเหมือนมันไม่สบายอ่ะพี่ว่า
ขี้มูกไหล
ฮะ
ขี้มูกไหล
พี่ว่าเสียงมันไอ้มีพืดๆอยู่ข้างในอ่ะดูมันเหมือนไม่สบาย
เดินไปเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไปหามึงแล้วเฮ้ย
สงสัยมันจ้องจะเล่นมึงไว้เฮ้ย
เฮ้ยบอสมันไปหามึงแล้วบอส
รอดไป มันชอบมึงอะ เออแทนที่มึงจะไปตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องไล่เลยยากเลย
เฮ้ย วิ่งได้หมด วิ่งไล่หมด
มึงเปิดคอกควายมาเลย
แม่ไปจิงโจ้เลย เก่งไปจิงโจ้เหรอ จิงโจ้แค่นี้เหรอจิงโจ้
มึงก็เข้าไปล่อมันข้างในแค่นี้
เข้าไป